ครับผม นี่ก็เป็นเครื่องอบผ้านะครับ แบบแก๊สนะครับผม ยี่ห้อเคน นะครับ Kenmore Elite นะครับผม นี่และข้างหน้าก็จะเป็น หน้าปัดของมันนะครับผมเป็นหน้าปัดหน้าจอ display ของมันนะครับมีเลือกเมนู แล้วก็มี โชว์การตั้งค่าต่างๆนะครับตรงนี้ สายไฟที่มาพร้อมกับเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ นะ เป็นสามเส้นมี ground มี ground ด้วยนะครับ ก็ดูตัวนี้ ส่วนข้างในนะครับผมก็จะระบุ ในส่วนของ กำลังไฟที่ใช้อยู่นะครับตรงนี้ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ ประมาณ ยี่สิบหกแอมป์นะครับผม แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงถึงต่อสองร้อยแปดโวลต์ หกสิบเฮิรตซ์ยี่สิบสามแอมป์นะครับผมตรงนี้ โมเดล เจ็ดเก้าหกแปดหนึ่งห้าแปดสามสี่หนึ่งศูนย์ นะครับตรงนี้ ส่วนข้างในก็ถังปั่นก็จะประมาณนี้ครับแล้วจะมีตัวรอง มีตัวรอง ปั่นด้วยนะครับ มีตัวรองปั่นด้วย นี่ ตัวรองปั่น ตัวนี้ ก็ใส่ไว้ประมาณนี้นะครับตัวรองปั่น นะครับ จะมาลองใช้งานดูนะครับผมเพราะว่ากำลังไฟ ที่บอกไว้ว่าสองเอ่อ ที่บอกไว้ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะของเราก็สองร้อยยี่สิบโวลต์ไฟบ้านเรา เดี๋ยวลองเสียบดูนะครับผม แล้วดูการทำงานของมันตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ถังผ้านะครับลอง เอ่อยังไม่ได้ปั่นผ้านะครับจะลองเปิดใช้งานดูเฉยๆก่อนนะครับว่า ถ้าเราตั้งปกติแล้ว มันจะเป็นยังไงมันจะใช้งานได้ประมาณไหนนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราก็เสียบปลั๊กไฟ ไฟบ้านของเรานะครับ อ่า ซึ่งจะมีอยู่ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับของเรา เดี๋ยวเสียบเข้าไป นะครับ เสียบไปแล้ว เรามาดูว่าที่ตัวเครื่องนะครับผม ที่ตัวเครื่อง แล้วก็กดปุ่มเปิดครับผม เครื่องทำงานปกตินะครับผม แสดงว่าไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ที่บ้านเรา ก็ใช้งานได้นะครับผม ไฟที่ถังซักก็ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมลองเลือกสัก หนึ่ง หนึ่งโหมดนะครับ ผมเลือกเป็น normal แล้วกันนะครับ ที่หน้าจอก็จะกระพริบประมาณนี้ และหน้าปัดส่วนโชว์ก็จะประมาณหนึ่งนาทีนะครับ โหมด normal นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองทดสอบปั่นดูนะครับ อันนี้เครื่องก็กำลังปั่นอยู่ สักพักก็ดับ อ่ะ ขึ้นมาเป็นตัวนี้ Error code พี เอส หรือ พี ห้า นะ พี เอส ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัดไป ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวลองรอบสองก็ได้ครับ รอบสอง เดี๋ยวผมดูโหมดอื่นก่อน ลองโหมดนี้ โหมดนี้ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่วิ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดู เหมือนกันครับผม ขึ้น Error Code ตัวนี้เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผม